เอาละครับทุกคน นี่คือแมปที่จะรวมทุกคนในเกมมาอยู่ด้วยกัน นี่คือใคร developer ที่สร้างเกมใช่ปะ ใช่ โอเค อันนี้คืออะไร อ๋อ บริจาคเยอะสุด นี่คือแบบที่จะรวมทุกคนที่เคยเล่นหรือว่า account ต่างๆ ใน Roblox มาอยู่ด้วยกันโอ้ทำไมคนเยอะจังเลยตรงนี้ แล้วคนแรกของเกมคือใครเอ่ยลองดูนี่ดิ ฮึบ เฮ้ยสอง เฮ้ย โอเค คนนี้ โอเค คนแรกก็คือ Roblox ไอเจ้าผมไอ1 ถึง 10นี่น่าจะเป็นแบบผู้พัฒนาหมดเลยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ เฮ้ยกุยนึกว่าจะตกแล้ว ตอนนั้นเป็น23หรอ5ไม่มีอะไรอะโดนลบ โดนแบน คนที่6มีแต่เหมือนไม่ได้เล่นแล้ว โดนลบ อะไรอะฮึบ คนที่8โตบล็อก น่าจะเป็นแบบ ID ของผู้พัฒนานะ ผมคิดว่า เฮ้ยนี่อันโนนไร้ตัวตน นี่แถวนี้โดนลบหมดเลยอะทำไมอะผมขอไปดูนี่หน่อยสิที่206ฝั่งนี้คือ206ว้าว สุดยอดนะ อยากรู้จริงๆเลยว่าผมเป็นคนที่เท่าไหร่ ฮึบเย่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 โอ้โห500กว่า เฮ้ย หัวเป็นไข่ อันนี้คืออะไรอ่ะ เพื่อน โอเค โอ้โห นี่คือรายชื่อของเพื่อนผมแล้วเนี่ย ไหนดูซิไปหาเพื่อนผมสักคนหนึ่งแล้วกันเอาไอคนนี้แล้วกัน นี่ ไอคนนี้ที่ผมเคยเล่นด้วยในคลิปไอ้นั้น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไรวะเนี่ย ไอ้นี้มันรู้สึกว่าที่ผมไปดูมาแล้วมันจะเรียกว่าฟาแลนอะไรสักอย่างนะครับโหแต่ <coughs> เดินไม่ไปอ่ะโหเฮ้ยเดินออกมาก่อน โอเค เดี๋ยวอะไรหลักเท่าไหร่วะเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านพันล้าน79เอ้ย7,983 ล้านนะฮะ โอ้โห โอ้โห ไม่อยู่แล้วอ่ะ โอ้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 แล้วใครคือเพื่อนที่เล่นเล็กที่สุดของผม1318น่าจะตรงนี้ฮะ 17 ลัคกี้ 19หรอ โอเครู้สึกว่าจะไม่กระตุกเหมือนตรงนั้นนะตรงนี้ ตรงนั้นแบบเยอะมากเลยอะ 3,000 7,900 ล้านนี่คือ 3,000 ล้าน โอเคเริ่มมีแล้วนิดนึงฮะ ผมลองไปชื่อของผมดูสิ 5DUM โอ้โห เอ้ยรู้สึกว่าผมจะไม่เยอะมากนะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านพันล้าน 2,000 ล้านนะ ไหนดูเพื่อนผมสิ รู้สึกว่าผมจะเล่นค่อนข้างเร็วเลยนะ 2,000 ล้าน ผมขอแบบผู้เล่นแบบสุ่มเลยปะ โอ้โห 5,000 ล้าน รวดเร็ว รวดเร็วคืออะไรอ๋อรวดเร็วไม่รู้ ขอสุ่มอีกทีนึง สุ่มมาอีกทีนึงอยู่ไหนไม่รู้ 2,000 ล้านเหมือนกันนี่หว่าทำไมมันแหลกจังอะอยากรู้ว่าใครคือ จำนวนคนที่มากที่สุดของเพื่อนในเกมของผมวะ 3,000 เอ้ยไอ้นี้200 ล้านเฮ้ย ว้าว อันนี้คือแบบเล่นเร็วมาก นี่ตัวอวตารไม่โหลดวะ สี่โอ้โหรถขายของรถขายของโอ้อ้ออ้อ ได้ยินหรือเปล่าครับทุกคนรถขายของเสียงดังดัง นี่คือ The Far Land ไปแล้วบิน8ฮะฝั่งนี้คือ 8,000 ล้านย่าอุ้ยทำไมตอนกลางคืนแล้วเหรอ ตอนกลางคืนแล้วอ่ะอู้แต่บรรยากาศหลอนนะเนี่ย หลอนวะ โอ้โหโหโหโอ้โห โอ้ตัวผมเริ่มแบบกระตุกแล้วนะ เฮ้ยโอ้ย อ้าวได้รับเหรียญตาเฉยเลยเว้ย โอเคผมกลับมาจุดเริ่มต้นแล้ว ผมรู้สึกว่าแบบนี้จะ รวมผู้เล่นทุกคนไว้เลยแหละมั้ง เห็นหน้าไอ้นี่บอกว่ารวมไว้มากกว่า70 ล้านเลยนี่ โอเคแล้วก็ช่วยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เดี๋ยวผมจะทำอะไรลงเกี่ยวกับเกมแมปนี้ ผมก็เสียงไม่ค่อยดีมากเป็นหวัดเป็นไข้เป็นโควิด อย่างนั้นแหละ <coughs> 500เลยเหรอ โอเคชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub bye โอ้ยโอ้